เกมลำดับเหตุการณ์สร้างบ้าน ซันจะเรียงลำดับเหตุการณ์การสร้างบ้าน ขั้นตอนแรกค่ะ ต้องมีที่ดินก่อน ขั้นตอนที่สองค่ะ สร้างผนังห้อง ขั้นตอนที่สามค่ะ
ทำหลังคา
ทำโครงหลังคา และขั้นตอนสุดท้าย มุงหลังคาตบมือพี่ซันด้วยค่ะ เก่งมากค่ะ ทำโครงหลังคาและมุงหลังคา
ได้ตรงนี้
ถูกต้องค่ะ และระดับสุดท้ายมุงหลังคา เก่งมากค่ะ